ลำดับนี้อาจารย์ก็จะพูดถึงเรื่อง เทาะกลับหัว หรือเทาะหัวกลับอะไรทำนองนั้น บางท่านถามว่า เทาะตัวนี้ดีอย่างไร ก็คือ ความจริงตัวเทาะเนี่ย เราก็ นับถือว่าขลังศักดิ์สิทธิ์กันมานานแล้วเพราะว่า ถ้าเราพยัญชนะไทยเนี่ยกะขาค้าค้างงานเนี่ยมาถึงตัวเทาะเนี่ยเป็นตัวที่16ท่านบอกว่าได้กำลังโสรสนะ <coughs> ได้กำลังโสรสก็ถือว่าดีเป็นสิริมงคล เขาก็เลยใช้ตัวเทาะนี่จะเป็นทั้งคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมโชคลาภลงเป็นสิริมงคลเนี่ยก็ส่วนใหญ่เกจิ เกือบจะ 95% ใช้ตัวเทาะกัน แทบทุกสำนักเลยฮะถ้าเกี่ยวกับเรื่องพระเวทนี่ถ้าสำนักไหนก็ต้องมีตัวเทาะทั้งนั้นครับ ตัวเทาะกับตัวนะแหละฮะอันนี้มันคล้ายๆว่า ก็เหมือนกับ ถ้ายาจีนเนี่ยมันก็มี ชาเอมอ่ะหรือกำเช่าเนี่ยเพื่อผสมในตัวยาแทบจะทุกตำรับเลยครับตัวเทาะนี่ถ้าเปรียบก็ลักษณะเหมือนกับอย่างนั้นน่ะ ตอนนี้ไอ้เทาะทำไมหัวกลับปกติเนี่ยเขาลงกันเนี่ยเป็นธรรมดาแต่ของสายวัดปากคลองมาขามเท่าเนี่ยเขาเทาะกลับหัว แล้ว ก็มี ตัวณหาบเงินหาบทองอยู่ซ้ายขวา คือก็บอกว่าท่านเปรียบเสมือนว่าไอ้เทาะตัวนี้ก็คือเป็นสาแหลกหาบ สาแหลกหาบเงินหาบทองแล้วก็ไอ้กลับหัวคือหันหลังมาดูว่าไอ้เงินทองที่หาบเนี่ยมันรั่วหล่นเสียหายไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็มีความหมายว่า ได้ลงตัวนี้ เงินทองเนี่ยมันก็ไม่เสียหายไม่สิ้นเปลืองไม่เกิดวิบัติใช่ไหมเพราะว่า คืออาจจะเป็นการ เป็นอุบายว่า ยังไงเหลียวหลังมาดูมั่งนะอะไรเงี้ยว่าแก หาบของเนี่ยของเนี่ยรั่วหล่นไหมหรือว่าหาบเงินหาบทองเนี่ยเงินทองหล่นเสียหายไหมคือหมายความว่าเป็นคนไม่ให้ประมาทคอยดูแลให้เรียบร้อยไม่ให้หล่นเสียหายไม่ให้ถูกขโมยไปอะไรอย่างเงี้ยคือคอยดูแลตลอดเวลาก็เรียกเทาะกลับหัว เขาเทาะกลับหัวนี่ ก็สำนักสายวัดปากคลองมาขามเท่านี่เขาก็ใช้ ทางด้านคงกระพันชาตรีอย่างเอกอุเลยฮะ ลงเสร็จแล้วก็ มีดโกนก็ ลงได้เลยครับก็รับรองว่า แมลงวันไม่ได้กินเลือดในขณะเดียวกันเราก็ มาลงทางเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ก็ถือว่าได้ผลเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นการลงเนี่ยก็คือหมายว่า หาบเงินหาบทอง เทาะหัวกลับหรือเทาะกลับหัวอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็บางคนเขาบอก มันขลังกว่าเทาะ ตัวที่ไม่ได้กลับหัวด้วยซ้ำ ก็เหมือนกับที่เราใช้พุทธาคมเนี่ยอิติปิโสถึงพุทโธภควาติเขาบอกอันนั้นมันก็ดีนะเป็นพุทธคุณแต่ถ้าอิติปิโสถอยหลังนี่ ให้คุณมากกว่านะเพราะฉะนั้นอิติปิโสถอยหลังเนี่ยถ้าพวกเราที่เรียนพระเวทจะรู้เลยโหฝอยนี่ท่วมหลังช้างจริงๆเลยใช่ไหมจะถอดถอนคุณก็ใช้อิติปิโสถอยหลังอยากจะมีฤทธิ์อะไรก็ใช้อิติปิโสถอยหลังอะไรเงี้ย ก็คือสารพัดที่แล้วแต่จะอธิษฐานเขาบอกสรรพคุณมันแรงกว่าเดินหน้าท่านว่าอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นกับหัวนี้ก็ลักษณะอย่างเดียวกันครับ